أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
แนะนำบทอัลอะลัก บทอัลอะลัก เป็นบทมักกิยะห์มี19องค์การกล่าวถึงเรื่องต่างๆดังต่อไปนี้ การเริ่มลงองค์การให้แก่นบีคนสุดท้ายคือมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การละเมิดขอบเขตของมนุษย์และการไม่เชื่อฟังพระบัญชาของอัลลอฮ์ เรื่องของมนุษย์ชั่วช้า อบูยะฮันที่ขัดขวางท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มิให้ทำการละหมาด บทนี้ได้เริ่มด้วยการบรรยายถึงความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่มีต่อรอซูลของพระองค์ด้วย การประทานอัลกุรอานปาฏิหาริย์อันจีรังและการกล่าวถึงความโปรดปรานครั้งแรกขณะที่ท่านนบีกำลังเคารพภักดีต่อพระเจ้าของเขาณถ้ำฮิรอ โดยที่โองการถูกประทานลงมาด้วย บทนี้ได้กล่าวถึงการละเมิดของขอบเขตของมนุษย์ในการดำรงชีวิตนี้ด้วยพลังและความมั่งคั่งและการขัดขืนคำสั่งต่อข้อใช้ข้อห้ามของอัลลอฮ์อันเนื่องมาจากความมั่งมีของเขา ความจริงแล้วจำเป็นที่พวกเขาจะต้องขอบคุณพระเจ้าของเขาต่อความโปรดปรานที่เขาได้รับ มิใช่ด้วยความเนรคุณและได้เตือนเขาให้กลับหาพระเจ้าของเขาเพื่อหวังการตอบแทน บทนี้ได้กล่าวถึงเรื่องของอบูยะฮัน ซึ่งถือเป็นฟิรเอาของประชาชาตินี้ เขาได้ขู่เข็นและคุกคามท่านรอซูลและห้ามปรามไม่ให้ท่านทำละหมาดเพื่อแสดงความมีชัยแด่รูปปั้นและเจวิตทั้งหลาย บทนี้ได้จบลงด้วยสัญญาร้ายแก่คนชั่วที่ปฏิเสธศรัทธาด้วยการลงโทษอย่างหนัก หากเขายังคงอยู่ในการหลงผิดและการละเมิดขอบเขตและได้ใช้ท่านรอซูลไม่ฟังคำขู่ของอาชญากรผู้กระทำความผิดคนนั้น บทนี้ได้เริ่มด้วยเรียกร้องไปสู่การอ่านและการเรียนการศึกษา และจบลงด้วยการละหมาดและการภักดีเพื่อให้ความรู้กับการปฏิบัติมีความสัมพันธ์กันและการเริ่มต้นและการจบที่มีความสอดคล้องกัน
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق.
มุฮัมมัดจงอ่านด้วยพระนามแห่งพระผู้พิบาลของเจ้าผู้ทรงบังเกิดพระองค์ทรงบังเกิดมนุษย์จากก้อนเลือด
اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
มุฮัมมัดจงอ่านเถิด และพระผู้อภิบาลของเจ้านั้นทรงใจบุญยิ่งผู้ทรงสอนการใช้ปากกา ผู้ทรงสอนมนุษย์ในสิ่งที่เขาไม่รู้
كلا إن الإنسان ليطغى
มิใช่เช่นนั้นแท้จริงมนุษย์นั้นย่อมจะละเมิดขอบเขต
أن رآه استغنى.
เนื่องเพราะเขาคิดว่าเขาพอเพียงแล้ว
إن إلى ربك الرجعى.
แท้จริงยังพระผู้อภิบาลของเจ้าเท่านั้นคือการกลับไป
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى.
เจ้าเห็นแล้วมิใช่หรือผู้ที่ขัดขวาง บ่าวคนหนึ่ง เมื่อเขากำลังละหมาด
أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى.
เจ้าคิดบ้างไหมว่า หากบ่าวผู้นั้นอยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง หรือใช้ผู้คนมีความยำเกรง
أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى.
เจ้าคิดบ้างไหมว่าหากเขาปฏิเสธและผินหลังให้เขาไม่รู้ดอกหรือว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงเห็น
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
มิใช่เช่นนั้น ถ้าเขายังไม่หยุดยั้งเราจะจิกเขาที่ขม่อมอย่างแน่นอน
ناصية كاذبة خاطئة.
ขม่อมที่โกหกที่ประพฤติชั่ว
فليدع ناديه سندع الزبانية.
แล้วเขาเรียกที่ประชุมของเขาเราก็จะเรียกผู้คุมนรก
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
มิใช่เช่นนั้น เจ้าอย่าได้เชื่อฟังมันแต่จงสุญูดกราบ และเข้าใกล้อัลลอฮ์เถิด